เรื่องย่อรักสุดท้าย My Safe Zone ทางช่อง 3 ตอนที่ 2 เช้าวันรุ่งขึ้น อลินตื่นขึ้นมาในบ้านของเจน ก่อนลงไปปะทะคารมกับเจนที่กำลังทำอาหารเช้าให้เพราะปล่อยให้เธอต้องนอนพื้น แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม เต็มไปด้วยความเป็นกันเอง และความผูกพันแบบที่ไม่มีใครยอมพูดตรงๆ เมื่ออยู่ด้วยกัน เจนพยายามชวนอลินออกไปเปิดหูเปิดตา พาไปต่างจังหวัด เพื่อพิสูจน์ให้อลินเห็นว่าความสุขแท้จริงแล้วคือการทำในสิ่งที่รัก ไม่ใช่สิ่งที่ใครกำหนดให้ ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ๆชิดกันมากขึ้น ความทรงจำเก่าๆก็ย้อนกลับมา ทำให้อลินหวั่นไหว และตั้งคำถามกับหัวใจของตัวเองอีกครั้ง ว่าความรู้สึกที่มีต่อเจนคืออะไรกันแน่ เจนเองแม้จะไม่ได้พูดตรงๆ แต่ทุกการกระทำกลับยิ่งตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อนธรรมดาอีกต่อไป ระหว่างที่ความสัมพันธ์ของอลินและเจนค่อยๆพัฒนา การก้าวเข้ามาของพายก็ทำให้ทุกอย่างต้องสะดุด